ถ้าบนถนนเนี่ยต้องมาเมืองไทยแล้วต้องนั่งตุ๊กตุ๊กเพื่อความหวัดเสียวเพื่อความมัน
อืม ตุ๊กตุ๊กเออ ใช่ใช่
ลงทะเลก็ต้องเรือหางยาวเลยแหละที่พอฟัดพอเหวี่ยงกัน
เออ ใช่คือเหมือนเวลาเราไปประเทศไหนที่มี
นะ
พาหนะที่เด่นๆอย่างเช่นเวียดนามก็จะเป็นรถสามล้ออ้อแบบที่ว่าคนนั่งข้างหน้าแล้วคนถีบก็อยู่ข้างหลังถีบถีบถีบอย่างนี้ใช่ไหมก็จะเป็นเอกลักษณ์ของเมืองเขา
อืม เออค่ะ ค่ะค่ะ
ของไทยเราก็มีแบบนี้ที่ฝรั่งจะบินมายูทูบเบอร์ชาวสหรัฐนะฮะ
เรือหางยาว อืม ค่ะ
มีชื่อช่องของแกด้วยว่า Teeth and Turbos นะฮะมักจะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับช่องปากเพราะว่าหมอฟัน
ค่ะ
แล้วก็ให้ความรู้เกี่ยวกับเครื่องยนต์ด้วยนะฮะ
อืม
เขาและเพื่อนได้สนใจเกี่ยวกับเรือซิ่งของไทยเป็นอย่างมากฮะ
ค่ะ
ศึกษาข้อมูล เข้าไปอยู่ในกลุ่มสั่งทำเรือซิ่งนะฮะหมายเรียกเรือซิ่งเลย
อืม เรือซิ่งเรือซิ่ง
แล้วก็บอกว่าตัดสินใจลงทุนสั่งประกอบเรือเป็นของตัวเองหนึ่งลำ
ค่ะ
ต่อมาเขาได้นั่งเครื่องบินมารับตัวเรือถึงไทยฮะพอมาถึงจุดนัดหมายมาดูเรือเขาเห็นเรือของตัวเองเนี่ยถึงกับเก็บอาการไม่อยู่ดีใจมากๆ
<chuckles> ชอบ